ตรวจจับสถานะออนไลน์ของอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเคสตัวอย่างของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นของศูนย์ผมเองนะครับ ที่จะยกตัวอย่างก็คือทีวีนะครับด้านบนนี่ทีวี Samsung หก ซีรีส์นะครับ สถานะออนไลน์ตอนนี้นะครับเป็นออฟไลน์นะครับ ปัญหาที่ออฟไลน์นะครับจะมีอยู่สองอย่างหลักๆนะครับ ที่เจอกันบ่อยๆเลยก็คืออันดับแรกนะครับ สายแลนหลุดนะครับสายแลนที่เชื่อมต่อกับทีวีนะครับที่อยู่ตรงด้านหลังทีวีนั้นหลุดนะครับหรือว่าหลวมนะครับทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เคสที่สองนะครับก็คือ ไอ พี นะครับ ไอ พี ตรงนี้นะ ไอ พี ของทีวีเนี่ยมันเคลื่อนไปนะครับ ซึ่งเราต้องไปเช็คในตัว Hospitality Mode นะครับของทีวีนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดหน้าเว็บนะครับ Inventory ขึ้นมานะครับแล้วก็ search ชื่อโรงเรียนเราให้เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าทีวียังไม่ออนไลน์นะครับ วิธีตรวจเช็คนะครับ อันดับแรกเลยให้เรามากดที่ตรวจสอบสถานะตรงนี้นะครับ กดเข้าไป กดเก็บไว้ กดติดตั้งโปรแกรมนะครับ แนะนำให้โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมจากหน้าเว็บใหม่ทุกครั้งนะครับ กำลังรายงานสถานะอุปกรณ์ทีวีและปรินเตอร์นะครับ เราก็รอไปก่อน รายงานสถานะอุปกรณ์ปรินเตอร์สำเร็จนะครับ แต่ว่ามีตัวแดงตรงนี้นะ ขึ้นว่ารายงานสถานะอุปกรณ์ทีวีไม่สำเร็จนะครับ กดทดสอบการเชื่อมต่อเครือข่ายอุปกรณ์อีกครั้งนะครับ เราก็ปิดไปก่อนนะครับ เรากด refresh ดูอีกทีหนึ่งว่ารายงานได้หรือไม่นะครับ ยังขึ้นออฟไลน์อยู่นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ วิธีเช็คนะครับ ก็ให้เราเปิดหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ที่ search ตรงด้านล่างนะ พิมพ์ว่า ซี เอ็ม ดี นะครับ เราจะเช็ค ping มันก่อนนะครับ หน้าต่างเสียงดำแบบนี้นะ แล้วก็พิมพ์คำสั่งไปนะครับ ping เว้นวรรคหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ตามด้วย ไอ พี ของ ทีวี นะครับ ที่เราเซตเอาไว้นะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งร้อย แล้วก็จุดสองห้าหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ไอ พี มาตรฐานที่เราเซตเอาไว้นะครับ เป็นค่าเดิมของมันนะครับ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งที เครื่องหมายลบ แล้วก็ตัว T นะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วกด Enter ทางคอมเรานะครับ ก็จะส่ง packet ไปที่ ไอ พี นี้นะครับ ไอ พี ของทีวีที่เราเซตเอาไว้ ว่ามันสามารถติดต่อกันได้หรือเปล่านะครับ Reply from หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดสองร้อย ก็คือเป็น ไอ พี ของเรานะครับ เราส่งไป ถึงเครื่อง สองห้าหนึ่ง นะครับ ผลปรากฏว่า destination host นะครับ ไอ พี ที่เราส่งไปนะครับ มันอยู่คนละ host กัน แปลว่าอยู่ ไอ พี คนละวงกันนะครับ ไม่ใช่วงนี้ เราพอจะรู้ปัญหาคร่าวๆแล้วนะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับ ใช้โปรแกรมนี้ก็ได้นะครับ Advanced ไอ พี Scanner ตั้งสแกนไว้ที่วง หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง นะครับ ถึงจุดสองห้าสี่นะลองสแกนดูต่อสักครู่นะครับ สแกนได้เสร็จ สแกนเสร็จแล้วนะครับ ตรวจเจอแค่อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับนี่ที่จะเชื่อมต่อกับวงเครือข่ายวงหนึ่งร้อยนะครับทีวีสแกนไม่เจอนะครับ ไม่เจอหมายถึงมันจะเป็นสัญลักษณ์สีเทาๆแบบนี้นะครับ มันออฟไลน์นะครับ ส่วนออนไลน์จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ ตรงนี้ที่มันสแกนเจอนะครับ ชื่อเก่านะครับ ที่เราเคย fix เอาไว้นะครับ มันเจอ แต่ปัจจุบันมันหายไปละ มันสแกนไม่เจอนะครับ เทาๆแบบนี้ โอเคลองกด refresh ดูอีกทีนะครับ ไม่มีนะครับ เห็นปะออฟไลน์นะครับก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่หน้าจอทีวีกันต่อเลยแล้วกันนะครับ
มาถึงหน้าจอทีวีแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ต้องเช็คนะครับ ก็คือสายแลนที่เชื่อมต่อกับตัวทีวีนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี้มาดูกัน นี่ด้านหลังมีสายแลนนะครับ อ่า input นะครับ input ก็คือสายที่มันต่อเข้าทีวีนะครับ คือสายนี้นะสีฟ้าเนี่ย สายแลนเนี่ย เราดันให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ อ่าเราอีกสายหนึ่งนะครับ ที่มันเป็น outlet outlet คือที่ดูชี้ชี้นะครับ นี่ อ่ะ ให้แน่นๆนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้ว อ่าลองมาเปิดดูนะครับ กดปุ่ม Content ที่รีโมทนะครับ แล้วก็เปิด YouTube ก็ได้ กดโอเคเข้าไป คุณไม่ได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายนะครับ ตรวจสอบสถานะเครือข่ายและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อใช้บริการนี้นะกดยกเลิกไป นะครับ โอเค เรารู้ปัญหาแล้วนะครับ ปัญหาน่าจะเกิดมาจากตัว ไอ พี นะครับ ไอ พี ของของตัวทีวี ส่วนการเซต ไอ พี นะครับ ต้องเข้าไปตั้งค่าในโหมด Hospitality เท่านั้นนะครับ ก็อันดับแรกให้กดปิดก่อนนะครับ ตุ่มสีแดงนะ กดปิด แล้วก็กดเปิดอีกทีนะครับ อ่าพอกลับมาถึงหน้านี้นะครับ วิธีเข้าโหมด Hospitality นะครับ ให้เราทำการนะครับ กดที่คำว่า exit ที่รีโมทนะครับ กดไปก่อน ให้กลับมาสู่หน้าดำๆแบบนี้นะครับ ที่มันขึ้นว่าสัญญาณอ่อนนะครับ ก็ เราจะเข้านะครับ Hospitality Mode โดยการกดคำสั่งที่รีโมทนะครับ mute หรือปุ่มตัดเสียงนะครับ mute หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ปุ่ม enter นะครับ ตามนี้นะ มาลองกดดู mute หนึ่งหนึ่งเก้า enter นะครับ จะเข้ามาที่โหมด Hospitality นะครับ ให้เราใช้นะครับ ลูกศรกดเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงกับเลื่อนขึ้นเท่านั้นนะครับ ห้ามกดเลื่อนขวานะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ ที่คำว่า network เลยละ network ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค network setup นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเลื่อนขวานะครับหนึ่งที กดที่สถานะเครือข่ายนะครับ แล้วก็รอมันวิเคราะห์สักครู่หนึ่งมันกำลังตรวจสอบนะครับ การเชื่อมต่อแบบสายแลนอยู่นะครับ เห็นไหมมีสัญลักษณ์นะครับ รูปกากบาทนะครับ ระหว่างทีวีกับเราเตอร์นะครับ แล้วก็ทางขวามือนะครับ จะขึ้นเป็นรายละเอียดต่างๆ มีค่า แมค address ไอ พี address subnet mask นะครับ gateway และ ดี เอ็น เอส นะครับ ตัวค่า แมค address ที่ช่องบนสุดนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เรามาดูที่ช่องนะครับ ไอ พี address นะครับ ตรงนี้ ปัจจุบันมันเป็น หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งมันอยู่คนละวงกับ ไอ พี ที่เราเซตเอาไว้นะครับ เราจะมาปรับตั้งค่าให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เราเลื่อนนะครับ ซ้ายนะครับที่รีโมท มาที่คำว่าตั้งค่า ไอ พี นะครับ ตรงนี้เห็นไหม เสร็จแล้วกดโอเค ป้อนด้วยตัวเองนะครับ ห้ามกดอัตโนมัตินะครับ กดเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ อ่า แล้วกดโอเคที่ ไอ พี address นะครับ มันจะขึ้นมาให้เราตั้งค่านะครับ แถวแรกนะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ กดที่รีโมทได้เลยนะ ตัวเลขเนี่ย หนึ่งเก้าสอง แล้วก็อันนี้นะครับ เป็น หนึ่งหกแปด หนึ่งร้อย แล้วก็แถวสุดท้ายเป็น สองห้าหนึ่ง นะครับ เป็น ไอ พี ที่เราเคยเซตเอาไว้นะครับ สองห้าหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค โอเค ตรงกลางนะ อ่า เมื่อได้ค่าแล้วก็กดเลื่อนลงมาที่ subnet นะครับ subnet เป็น สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาที่คำว่า gateway นะครับ gateway เราต้องเซตใหม่นะครับ เซตใหม่เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด หนึ่งร้อย แล้วก็เป็นจุดหนึ่งเท่านั้นนะครับ ห้ามเป็นจุดอย่างอื่นนะ เลื่อนลงมา ดี เอ็น เอส นะครับ ใครเป็นตัวเลขอื่นนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น อ่า ดี เอ็น เอส ตามนี้นะครับ เป็น แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะครับ เสร็จแล้วกดเลื่อนลงมาที่คำว่าตกลง กดโอเคได้เลย แล้วก็รอมันวิเคราะห์นะครับ เครือข่ายแบบใช้สายและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จสมบูรณ์นะครับ จะมีสัญลักษณ์เห็นไหม ทีวี แล้วก็มีสัญญาณจุดๆๆมาที่เราเตอร์ แล้วก็ต่อไปที่อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ข้างล่างนี้ คุณเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เสร็จแล้วกดปิดได้เลยนะครับ กดปิด กดปิดที่รีโมทตรงนี้นะครับ เพื่อออกจากโหมด Hospitality นะ แล้วกดเปิดอีกทีนะครับ อ่า แล้วมาลองออกอินเทอร์เน็ตดูนะครับ โดยการกดปุ่ม Content ที่รีโมทตรงนี้นะครับ Content แล้วก็กด YouTube ก็ได้ กดโอเคไป เห็นไหมครับ เปิดหน้า YouTube ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพมาที่คอมพิวเตอร์ต่อเลยดีกว่า
หลังจากที่เราเซตนะครับเซตทีวีให้ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ที่คำสั่ง ping ว่ามันติดต่อกันได้แล้วนะครับ ping ได้แล้วเห็นไหมมันจะขึ้นจำนวนไบต์ที่ส่งไปนะครับ เวลาแล้วก็ ที ที แอล นะครับ ประมาณนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าติดต่อติดต่อกันได้แล้วนะครับ มากดหน้า refresh ดูนะครับ ตัวทีวีนะครับจะออนไลน์ช้านิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็กด refresh ไปเรื่อยๆนะครับ จะใช้เวลาประมาณไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ทีวีจะออนไลน์นะครับ มันจะช้านะครับ แต่ถ้าใครใจร้อนนะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะ ตรวจสอบสถานะนะครับ มันจะโหลดไฟล์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ กดเก็บไว้ แนะนำให้กดโหลดไฟล์นะครับ ใหม่ทุกครั้งนะครับ แล้วกดติดตั้งได้เลย กำลังรายงานสถานะอุปกรณ์ทีวีและปรินเตอร์นะครับ เราก็รอไป รายงานสถานะอุปกรณ์ทีวีและปรินเตอร์สำเร็จนะครับ จะเป็นตัวสีเขียวๆแบบนี้นะครับ กดปิดไป เราลองกด refresh อีกหนึ่งทีนะครับ นี่เห็นไหมทีวีเรากลับมาออนไลน์แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ทีวีแล้วก็ ตรงช่อง ไอ พี address นะครับ จะเป็น ไอ พี ที่เราเซตแบบเมื่อกี้นี้เลยใช่ไหม หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อย แล้วก็จุดสองห้าหนึ่งนะครับ สถานะออนไลน์เวลา แปดโมงห้าสิบนะครับนี่เป็นเวลาปัจจุบันนะครับตามนี้ทำให้กดตรวจสอบก็รอไปก่อนนะครับแต่มันจะช้านิดหนึ่งนะครับก็นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราเอาไปเช็คสถานะทีวีนะครับว่าออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับปัญหาหลักๆก็อย่างที่บอกนะครับที่สองอย่างอันดับแรกเป็นพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับ ก็ไปดูว่าสายแลนมันหลุดหรือเปล่านะครับถ้าสายแลนไม่หลุดเราก็มาเช็คคำสั่งนี้ต่อเลยนะครับนี่ คำสั่งเดิมที่เราทำเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือ ping นะครับคำสั่ง ping เดี๋ยวไปดูใหม่นะครับ ping นะครับ ping ไปที่ ไอ พี มันนะครับ ถ้า ping แล้วไม่ได้ก็ให้ลองมาดูที่ ไอ พี นะครับ ไอ พี ที่เราเซตกันเมื่อกี้นะครับ ส่วนมากปัญหาหลักๆของทีวีก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครเจอปัญหานี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย